เคยสงสัยไหมว่าทำไมหนัง Harry Potter ถึงมีข้อผิดพลาดนับพัน แม้จะเป็นผลงานที่โด่งดังระดับโลก ความจริงก็คือ แม้แต่ภาพยนตร์ที่มีงบประมาณสูงก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้ จากการศึกษาพบว่าในภาพยนตร์ Harry Potter ทั้ง แปด ภาค มีข้อผิดพลาดรวมกันมากกว่า สี่ร้อย ข้อ ข้อผิดพลาดเหล่านี้มีตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของฉากเล็กๆ ไปจนถึงข้อบกพร่องในบทภาพยนตร์ หนึ่งในตัวอย่างที่โด่งดังคือในภาคศิลาอาถรรพ์ที่แฮร์รี่มีแผลเป็นที่หน้าผาก ซึ่งเปลี่ยนตำแหน่งในบางฉาก แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในวงการภาพยนตร์ นักวิจัยด้านจิตวิทยาเชื่อว่า มนุษย์มีความสามารถในการมองข้ามข้อผิดพลาดเล็กๆ เมื่อเราหลงใหลในเรื่องราว หรือสิ่งที่ดูน่าตื่นเต้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่แฟนๆ Harry Potter ยังคงรักและสนับสนุนภาพยนตร์นี้อย่างเหนียวแน่น การเรียนรู้ที่จะมองข้ามข้อผิดพลาดเหล่านี้ อาจช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นในการชมภาพยนตร์ เพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ